ไม่ต่ำกว่า 30-40 กิโล เดินเยอะละ <laughs> เหนื่อยหอบ เดินระยะทางก็ หลายกิโล หมดแรงตอนนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะนั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปขึ้นด่านต่อ นะครับสวัสดีเช่นเคยวันนี้นะครับแล้วเราก็ได้มาหยุด นะครับที่กลางป่าแห่งหนึ่งนะครับเราไม่บอกพิกัดนะครับเราก็ จะใช้ชีวิตในป่านะครับคืนนี้นะผจญภัยให้ดูนะครับการเอาตัวรอดในสนามรบนะครับนะกับพี่วันวันนี้ก็ขออนุญาต ปิดแสงก่อนนะครับแสงนี้ไม่ได้นะครับเพิ่งมาถึงเราก็จะนั่งพักนะครับตอนนี้ เราเดินมานะครับระยะทางก็ไกลพอสมควร เสร็จหรือยัง
แล้ว
แล้ว
พูดมวย
วันนี้ก็จะมาผจญภัยกับพี่วันเหมือนเดิมนะครับเราคิดว่าเรามาผจญภัยนะครับแล้วก็เรา จะอยู่ในพื้นที่นะครับควบคุมพื้นที่นะครับ ทุกตารางนะครับไม่ว่าจะไปโพดพุดโผล่นะครับไม่เป็นห้วงเวลานะครับก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับการเอาตัวรอดในสนามรบนะครับในป่านะครับมันไม่เหมือนผจญภัยทั่วไปนะครับเราต้องระมัดระวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับทุกเรื่องราวนะครับมีภัยอันตรายหมดนะครับทุก ระยะเวลาที่เราอยู่นะครับแล้วก็มีลมหายใจเราก็ต้อง ป้องกันตัวเรานะครับวันนี้ก็จะเอาตัวรอดกับพี่วันอีกเช่นเคย นะโอเค คืนนี้ก็ มีภารกิจหลากหลายนะครับ มาตามพี่มา ตามพี่มา ไม่มั่ว ระดับพี่ไม่เคยหลงเชื่อพี่นี่ ถ้าไม่เชื่อพี่แล้วจะเชื่อใครถามพี่ดูเลยไม่เชื่อ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับภารกิจลับลวงพรางในการขึ้นด่านป๊อปอัพนะครับเพื่อสกัดกั้นนะครับหรือนะตรวจสอบบุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่นะครับวันนี้เราก็จะปฏิบัติทั้งคืนนะครับไม่รู้ว่าทั้งคืนเวลาไหนเราจะลงจะขึ้นนะครับเราไม่บอกห้วงเวลาเอาแล้วกันนะครับไปตามผมไป ไปเลยครับเชิญเลยครับ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น
เชิญครับผม
ช่วยฟังเสียงของฉันที
แล้วก็ภารกิจของเราวันนี้ก็
ในคืนเดียวได้หัวใจกลับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคี
ขึ้นด่านนะครับดูแลความเรียบร้อยนะครับในการ ใช้ถนนสัญจรไปมานะ
โปรดเถิดจันเอ๋
เปิด มือไม่ว่างนี่
ย ช่วยพาให้พบที
ครับ มาจากไหนครับเนี่ย ไปไหน ไปดูละคร ตั้งหลังด้วย โอเคครับขอบคุณครับ
ผู้ป่วย
ใช่
ครับผม
ป่วยอยู่นราครับ
อยู่ตังหยงนะ
อ๋อไม่ใช่อยู่ตันหยงมัด
ครับผม
โรงพยาบาลตันหยง
ญาติใช่ครับผม
ครับโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ขอบคุณครับ อันนี้บายบาย
หากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่
ไปไหนครับเนี่ย ไปดูต่อ ไม่เป็นไรแมวเหรอ แมว
ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้ อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปอง
เริ่มบ้าแล้ว <laughs> เริ่มบ้าแล้วทำงานไม่บ้าเขาบอกว่าถ้าไม่บ้าก็อยู่ไม่ได้นะครับพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทหารแต่ละคนนี้มาปฏิบัติงานนี่ถ้าไม่บ้าอยู่ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าไม่เสียเจนจริงๆนะครับถ้าคนดีนี่เขาไม่มานะครับมายืนอยู่ตลอด24 ชั่วโมงนะครับต้องคนบ้าเท่านั้นนะ <laughs> มาแล้ว แทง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  เปิดไฟหน่อย
โอ้ทุกหนักพี่ทุกหนัก
ทุเรียนนะครับ ไข่ครับ ไข่ นึกว่าทุเรียนเห็นทุเรียนกัน เต็มเลย โอเคครับ
ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ของรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครองขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเขามาใกล้ๆฉันที เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครองขอพรจากดาวได้ไหม
ภารกิจยามค่ำคืนนะครับพวกเรานะครับ ปฏิบัติงานก็จะ คล้ายๆว่าไม่เป็นห่วงเวลานะครับก็แล้วแต่เราอยากจะมาขึ้นตอนไหนนะครับเราก็จะมาขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงหัวค่ำ นะครับแล้วแต่นะครับไม่เป็นห่วงเวลานะครับทั้งคืนเราจะขึ้นตอนไหนก็ได้นะครับนั่นคือภารกิจของเรานะครับที่เราจะต้องนะครับขึ้นตรวจสอบอยู่ตลอดนะครับอาจจะมีกลุ่มคนนะครับเคลื่อนไหวหรือว่าขนอาวุธอะไรต่างๆผ่าน นะเราก็สามารถนะครับควบคุมหรือตรวจสอบนะครับหาสิ่งที่ผิดกฎหมายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอะไรต่างๆนะครับการขนคนขนอาวุธอะไรต่างๆนะครับนั่นเป็นหน้าที่การปฏิบัติงานของ เจ้าหน้าที่นะครับไม่เป็นห่วงเวลานั่นเองนะครับเขาเรียกว่าด่านป๊อปอัพ นะครับ ตอนนี้ฝนก็น่าจะมาแล้ว นะรู้สึก จะขึ้นภูเขาลูกไหน
ถูกต้องครับ
ไม่ขึ้นกวนเนี่ย
ครับนี่
อ๋อ
จุดอามูนี่ก็เจงไปเจงมั้งไหมกับข้าวพื้นที่ นี่ก็
หลับตาเถิดหลับฝัน หลับฝันถึงความดี ไว้เธอแค่นี้ ทำดีเป็นไม่ได้ ชีวิตอันหาเหวสังคมแม่งคนเลว ที่ฉันเจ็บ วันนี้เราก็จะนะครับพงศิษฐ์คัมภีร์นะครับทุกลมหายใจมีไว้รอเธอ ประคอบอ่ะ
นู่นอยู่หันมันตอนยางขึ้นมาตัวมันอยู่ประกอบ
ดิ
ใส่ของแหงใส่ของกันแล้วไปเห็น หีอยู่ นี่ปลากระดี
ปลากระดี เด็กหญิงคนนี้เธอเป็นเด็กกำพร้า พ่ออยู่แห่งหนใด แม่อยู่แห่งหนใด เก็บคำถามนี้ไว้ในใจ ตลอดมา เด็กหญิงเธอเริ่มสาวแล้วเริ่มคบเริ่มรักเพื่อนชายไม่รู้ความหมายอย่างเดียวคือความสาว เจ้ากินข้าวหรือเปล่าวัน ฮะ ยัง ข้าวกับท่านกินอยู่ <laughs> หิวอยู่แต่ว่า
กินตั้งแต่พร้อมกันผู้เดียวนั่นเด้ตอนเช้าเขาก็คิดตอนนั้นตอนเที่ยงก็กินตอนเลย
ไป ตอนนี้ภารกิจของเราก็เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเฉยๆไปเรื่อยๆนะครับควบคุมพื้นที่นะครับพื้นที่ของเรา เราต้องควบคุมดูแลนะครับ เด็กหญิงเธอเริ่มสาวแล้วเริ่มคบเริ่มรักเพื่อนชายไม่รู้ความหมายอย่างเดียวคือความสาว นี่อย่างนั้น
ผักสไลด์
ผักสไลด์ เอาไปไหนกิ
สิไปกินไหนแล้ว แจ่วคอยก็เอามาอยู่
นผักกินหญ้าไปสันแล้วเนาะผักสไลด์
บู๊ยผักสไลด์มันหยาอยู่ใส่ผักสไลด์เนี่ยนี่
โอ้ห่อเขามานำอยู่บ่
บ่
เนี่ยสิกินจังไดซะ
<laughs> ไว้เขาบ่ได้เอามาให้นำบ่ เพราะว่าพวกเราออกมาทำงานเด้
บ่ได้ห่อเขาคอยก็บ่ได้ห่อกันเด้
บ่
อันนี้คือผักสไลด์ผักสไลด์ป่า นี่ผักสไลด์ <coughs> ขมๆนิดนึง
พอได้กินได้กับแจ่ว
ไป เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าคว้าปืนคู่กาย กลับมาแล้วครับผมน้อย นายคิดถึงฉันไหมฮะ ฉันไปทำงานนายคิดถึงไหมอ้วน อ้วนนายคิดถึงไหม <laughs> นอนเฝ้าของให้เลยนะอ้วนเนี่ย นะครับ นะหลังจากที่เรามาปฏิบัติงานนะครับเจ้าอ้วนก็รออยู่เต็นท์นะครับเฝ้าของเฝ้าอะไรนะนี่คือที่นอนของเขานะครับทุกครั้งนะเวลาเขาออกมากับผมแบบนี้นะครับก็ต้องปูที่นอนให้นอน นะครับทุกครั้งเลยนะปูที่นอนให้นอนนะครับเขาก็จะบางวันคือถ้าเกิดว่าอากาศร้อนหน่อยนะครับผมก็จะเปิดพัดลมให้ด้วยการปฏิบัติงานนะครับทุกครั้งนะครับเวลาเขาออกมานะครับเราก็จะอยู่ด้วยกันนะครับผจญภัยด้วยกันกับเจ้าอ้วนนะครับตลอดนะเวลาผมไปไหนเขาก็จะออกด้วยนะครับแต่เขาเป็นหมาที่ฉลาดนะครับหมาที่ฉลาดคือถ้าบอกว่าให้อยู่เต็นท์ก็คืออยู่นะครับไม่ไปนะครับเพราะว่าไปบนถนนอะไรต่างๆมันก็มีรถมีอะไรนะครับอาจจะเป็นเกิดอันตรายนะครับถ้าบอกให้อยู่เขาก็อยู่นะครับเขาไม่ไปนะครับแต่ต้องมีที่นอนให้เขานะครับที่นอนนะไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่ สามารถนะครับรองให้เขานอนได้นะครับแล้วก็บางครั้งนะครับอากาศร้อนก็ต้องเปิดพัดลมให้ด้วยนะครับนี่แล้วทุกครั้งกลางดึกนะครับเวลาเขาหิวขนมนะเขาจะลุกมาเขี่ยเปลนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ขนมเตรียมไว้ให้เขานะครับเตรียมไว้ให้หมานะครับไม่ได้เตรียมไว้ให้คน นะนี่ นะครับขนมของเขานะวันหนึ่งนี่หมดขนมไป 2-3 ห่อเลยนะเนี่ย ดูดิดูสภาพมัน ขั้นเขียวมัน มันเชี่ยวมัน นอนนี้ สบายสบายปันหมาสบายมากเลยสบาย นะครับแล้วก็รอบดึกของเรานะ พี่วันก็ยังไม่ได้กินข้าวผมก็ยังไม่ได้กินข้าวนะครับพี่เพชรกินข้าวยัง
กินเร็วนิดนึง
กินแล้วนิดนึงนะครับผมกับพี่วันก็ยังไม่ได้กิน
กินยา
นะวันนี้ก็มา ต้มน่าจะเป็นการต้มโจ๊ก นะครับผมมีโจ๊กมาอยู่นะเดี๋ยวเอามาให้พี่ๆเขา นี่คือโจ๊กแล้วก็มาม่านะครับมาม่าที่ ส่งมาให้จากแนวหลังนะครับผมก็จะเอามาต้มกินกับ แทนข้าวนะครับเพราะว่าหิวข้าวมากเลยอ้วนหิวข้าวไหมอ้วน อ้วน หิวข้าวไหม ไปไหนไปด้วยนะนายนี่ นายหิวข้าวไหม เดี๋ยวฉันจะต้มโจ๊กให้นาย นะโอเค นะนี่ก็เป็นของจากแนวหลังนะครับที่ มอบให้นะครับในการ ติดกระเป๋านะครับในการปฏิบัติงานนะครับเวลาหิวรอบดึกนะครับก็จะแบบนี้แหละนะครับก็จะเอามาต้มนะครับก็ขอบคุณแนวหลังนะครับที่ ส่งมาให้นะครับวันนี้ก็จะ รับประทานมาม่าแทนข้าวนะ <laughs> มานะครับคืนนี้เราก็จะเอาตัวรอดด้วยการ ต้มมาม่าแล้วก็โจ๊กนะครับมาม่าก็จาก นะครับแนวหลังที่ส่งให้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับพอได้ประทังชีวิตเวลาหิวนะครับเวลาหิวเราก็ได้แก้ขัดได้ นะครับแล้วก็กาแฟ มาม่านะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารมาม่าอะไรต่างๆนะครับให้ทหารแนวหน้านะครับก็ขอบคุณแนวหลังนะครับเป็นอย่างมากนะครับอย่างสูงนะครับ ก็ไม่มีอะไรตอบแทนนะครับมีแต่การปฏิบัติงานนะครับที่จะตอบแทนนะครับ
ขอมาที่ล่ะ
มา ปิดซะนะปิดยังไงนี่
นั่นแหละ
กดปิดไหม
มาถึงพี่
นี่บอก
ใช่ดังนั้นแหละไว้กำลังเก๊ก
ปิดแล้ว
สุดแล้วบ่
สุดแล้ว กินมาม่าหรือว่ากินโจ๊ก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 
ขออันนึง ขอมามาขอมามา
เอาจบ
โอ้ยเอามาม่าดอกค่อย
ขึ้นล่ะ ลงมานะ
นกที่ละห่อนก็ค่อยจับสิล่ะ
เรียนวิชากับอาจารย์เพชรโอ้ย
ฮะ โบ ห่อนห่อนสิฮะจับไม่ได้จับเนาะ
ขณะที่เรียนวิชากับอาจารย์เพชรวสันต์
มีแต่บ้วยของพี่
บัว
นี่มา
ที่ไหนได้แล้ว
แน่พาบุรินให้คอยนำ เอาดูดิลินเอาแต่ตัวเองดิ โอ
เขาบอกว่าเขาจะลอ้งวิชากับอาจารย์เพชรหรือไม่ต้องเรียนหรอกเรียนเองคนวะ
แล้วพูดตอนไหนพี่พูดตอนไหนเนาะว่าพี่จะลินเอง
ไม่พูดดี
ยังไม่ได้พูดว่าจะลินเองเดี๋ยวบางทีเดี๋ยวเอากินแต่ของ
วัฒนันแหละถ้าได้วาเนาะ
คนนี่ โมเมนต์ฉี่ได้นี่
ปวดฉี่อยู่ ผู้มีไข่เลยเนาะไหม มีไข่เนี่ย
อร่อยไหม แซ่บบ่
แซ่บอยู่
อ๋อลงมาแล้วจริงพี่
โจ๊ก
มึง
ลงไม่แล้วจริง
ฟังวูอายหอนเท่านั้น
เอาน้ำไว้ให้สักหน่อยนะ ใส่
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณแนวหลังครับผมที่
ส่งโจ๊ก
ได้โจ๊ก ตอนดึกๆหิว ก็ได้โจ๊กนะครับ ลองท้องเข้าไปกว่าจะเช้า
<laughs> กว่าจะเช้าก็พอดีได้ไปทาง ชีวิตไปนะหลังจากที่ยังไม่ได้กินข้าวเย็น
ใช่ครับ
ก็ปฏิบัติงาน แล้วอ้วนนะอ้วนกินอะไรอ้วน อ้วน กินไหมขนมโจ๊ก เวลาอยู่ป่าอยู่ภูเขานะครับแค่มีมาม่านี่ก็เป็นอาหารที่หรูแล้วนะกับโจ๊กโจ๊กนี่ยิ่งสุดยอดเลย
นี่เห็นบอลเนี่ยผักสไลด์
นะ ผักสไลด์
พี่สิงห์ก็จะกินผักสไลด์กับมาม่า
สุดยอด และมีคนถามนะครับมีคนถามว่าอะไรนะ เมื่อก่อน นะครับไม่ได้ทำโซเชียลอะไรต่างๆนะครับเวลาอยู่ในป่านะครับทำอย่างไร นะไม่ได้อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้กินแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดแต่ทุกวันนี้คือทำโซเชียลนะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนใจดีนะครับหลายๆช่องทางที่ส่ง อาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารคนอาหารเจ้าสีขาอะไรต่างๆนะครับถ้าลำพังนี่ไม่ได้ทำคลิปนี่คืออาหารเจ้าสีขานี่ก็ไม่ไหว นะครับไม่ไหว
โอ้ยหุงเขาหม้อบักใหญ่แล้วเว้ย
หุงข้าวหม้อหนึ่งคือถ้าไปหุงมากๆนี่ก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่ามันเป็นของส่วนรวมนะครับหมานี่เลี้ยงนี่คือไม่มีของใครนะครับก็ดูแลช่วยกันนะครับอาหารหมาอาหาร แมวต่างๆที่จากแนวหลังที่ส่งให้ทุกวันนี้ก็ได้บรรเทานะครับบรรเทาในการ หุงหาอาหารนะครับเพราะว่ากับข้าวของพี่ๆทหารบางทีถ้ากินหมดนี่คือหมาแมวก็ไม่ได้กิน นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของส่วนตัวนะครับเป็นของส่วนรวมนะแต่ทุกวันนี้คือมีอาหาร นะครับจากแนวหลังอะไรต่างๆหมาแมวก็กินอิ่มนะครับแล้วก็อยู่สบายนะครับรวมทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆด้วย
ผมขอชิมน้ำเนี่ยน้ำมาม่า
นะในการปฏิบัติงานก็มีมาม่ามีกับข้าวกินอร่อยๆนะครับ
มันจะกินร้อนๆเย็นก่อนแล้ว
แซ่บปะ
แสบดิ
ใครก็ไม่ดีดปากอยู่ทั้งเรา
บอดุกมันท่านเคย
ผมจะผจญภัยที่นอนของผมคืนนี้นะครับแล้วก็นี่ผมมีอะไรมาอวดด้วย รองเท้าดาวเทียมคู่ใหม่พอดีเลยนะครับ นี่ พี่วันเอามาให้ไม่รู้ว่าพี่วันเอามาจากไหนนะครับเขาเอาฝากมาให้ ไม่รู้ฝากมาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันช้างดาวนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับรองเท้าแตะนะครับไว้ใส่นะ ก็ก่อนที่จะใส่เขาบอกว่าให้กัดก่อน เดี๋ยวมันจะกัดเรานะครับเวลาใส่เราต้องกัดเขาก่อนนะครับนี่เป็นคำโบราณเขาบอกมานะครับผมก็ทำตามอย่างนั้นแหละ รอบดึกใช่ไหม
ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพัง
ใช่ครับ นั่นล่ะ ตอนนี้ลูกชายก็นอนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย นะครับสำหรับหลายๆคนที่สอบถามผมนะครับเรื่องราวการที่แขวนตะกรุด นะครับแล้วก็เหรียญบาทนะครับตาคุด นะครับมันก็มีที่ไปที่มานะครับทำไมผมถึงแขวนผมว่าแขวนนี่ก็ได้ประมาณสัก 7-8 เดือนให้หลัง นะครับ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวของปาฏิหาริย์หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่เมื่อก่อนนี่ผมไม่ได้แขวนใช่ไหมล่ะนะครับผมไม่ได้แขวนนะครับผมเพิ่งได้มาประมาณ 7-8 เดือนที่แล้ว นะครับการที่ผมปฏิบัติงานนะครับผมปฏิบัติงานอยู่ในป่าในภูเขานะครับพื้นที่แต่ละพื้นที่นี่คือผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวอาถรรพ์หรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเวลาผมไปปฏิบัติงานในป่านะครับแล้วก็ไปพักอยู่ตรงไหนก็ตาม นะครับ ส่วนมากนี่คือ เวลาผมออกไปนอนป่านี่นะครับไม่ฝัน นะครับก็ละเมอ นะครับหรือก็มี บางสิ่งบางอย่าง นะครับที่มารบกวนนะครับเวลาผมนอนผมอยู่ในป่า นะครับทุกครั้งนะครับบางทีผมโดน คล้ายๆว่าโดนผีเข้าเลยก็ว่าได้นะครับสิ่งลี้ลับนะครับเข้าสิงร่างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแต่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมันมีอยู่ช่วงเขาหม้อแต่แล้วก็ช่วง อยู่ภูเขาฐานน้ำหอมนะครับ2 ครั้งนะที่ผมโดนจังๆนะครับแต่เรื่องราวนะครับสิ่งลี้ลับต่างๆที่ผมเคยประสบพบเจอ นะครับนะมีอยู่2 ครั้งที่แรงๆนะครับแต่ หลังๆนี่คือเป็นเรื่องราวของการแบบโดนอำนะครับโดนอำอะไรต่างๆโดนแบบว่า ก่อกวนนะครับไม่ให้ผมหลับผมนอนนะครับบางทีบางครั้ง นะเรื่องราวต่างๆการเดินป่านะครับผมชอบละเมอนะครับผมชอบละเมอผมชอบฝัน นะครับแล้วก็ร้องตะโกนอะไรต่างๆนะครับตั้งแต่ผมได้ตะกรุดนี้มาแล้วก็เหรียญบาทตาคุด นะครับ8 เดือนให้หลัง นะครับผมไม่เคยละเมอเลย นะครับ ทุกครั้งนี่เวลาผมออกปฏิบัติงานเนี่ยผมไม่ได้แขวนนี่คือผมจะละเมอ นะครับหลังๆนี่คือผมแขวนเหรียญบาทตาคุด นะครับผมก็จะไม่ฝันไม่ละเมอไม่อะไรเลยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับผมเชื่อแบบนั้นว่าการแขวน เหรียญบาทตาคุด นะครับมัน มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เขากลัวนะครับหรือว่าเขาเกรงอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือไม่ได้เป็นการลบหลู่ นะครับผมก็มาพูดให้ฟังนะครับเรื่องราวต่างๆทำไมผมถึงแขวนนะครับตะกรุดแล้วก็เหรียญบาทตาคุด นะครับทุกวันนี้ผมแขวนมา8 เดือนนะครับแล้วก็การละเมอการตะโกนเวลาดึกๆนะครับมันก็ไม่มีแล้วนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อน นะครับเมื่อก่อนนี่ผมจะละเมอแบบไปนอนตรงไหนที่ใหม่ๆที่เราไปใหม่ๆนี่ ร้องตะโกนอ้อ กลางคืน นะครับ หลายๆครั้งนะครับที่ผมเคยนำมาเล่านะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับ อาถรรพ์ป่านะครับการผจญภัยการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับอยู่ในพื้นที่ของผมนะครับผมเคยนำมาเล่านะครับเป็นคลิปหลายครั้ง นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมถึงแขวนนะครับแล้วก็เหตุผลที่ผมถึงบอกว่าทำไมผมต้องแขวน นะครับเพราะว่ามันมี นะครับเหมือนผมได้สัมผัสอะไรหลายๆอย่างนะครับเวลาผมไปนอนสุสานนะครับสุสานหรือว่าป่าช้า นะครับก็จะมีเสียงวิ่งตึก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  นะครับหลายๆครั้งนะครับนี่คือนะครับสิ่งที่ผมแขวนติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับในการปฏิบัติหน้าที่ นะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า สิ่งที่ผมคิดแล้วก็เพื่อนๆคิดนะครับอาจจะคิดตรงกันนะครับว่าเหรียญบาทตาคุดนี่มันกันอะไรได้หลายอย่าง นะครับนี่คือเหตุผลของผมนะครับ โอเคนะครับคืนนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะพักผ่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอค่อยว่ากันใหม่ นะครับในการ ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับบางเรื่องก็ถ่ายได้บางเรื่องก็จะไม่ได้ถ่าย นะครับวันนี้ก็มาผจญภัยนะครับถือว่ามาผจญภัยกับเจ้าอ้วนหลับแล้วขี้นอนนอนเก่ง นะครับไม่รู้ว่าใครเข้าเวรเข้ายามแหละนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะขออนุญาตพักผ่อนก่อน นะครับแล้วก็ตื่นตอนเช้านะวันนี้ก็มีภารกิจหลากหลายนะตอนนี้ก็รับประทานอาหารก่อนเดี๋ยวค่อยปฏิบัติงานนะ อันนี้นอนกลนทั้งคืนเนี่ย นอนกลนทั้งคืนเลยคอกคอกคอก เฮ้ย กลเหมือนคนเลย เรานอนไม่หลับเลยเสียงนายกลคอกคอกเลยเมื่อคืนนี่ มีอะไรวะ จะไปไหนวันนี้มาปลุกแต่เช้าเลย เตรียมพร้อมจะไปไหนเนี่ย ฮะ เตรียมพร้อมจะไปไหน